การรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอ กรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ ประจำปี 2566 ด้วยกองทัพบกมีนโยบายในการพัฒนาการตรวจเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ เพื่อมุ่งพัฒนาไปสู่ระบบทหารกองประจำการอาสาสมัคร ทดแทนการเรียกเกณฑ์ให้เป็นรูปธรรมในอนาคต ซึ่งในแต่ละปีที่ผ่านมา มีทหารกองเกินให้ความสนใจสมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการเป็นจำนวนมาก กองทัพบกได้เล็งเห็นความสำคัญเรื่องนี้ จึงเปิดโอกาสให้ทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ และอายุ 22-29 ปีบริบูรณ์ ซึ่งเป็นผู้ที่เคยผ่านการตรวจเลือกเข้ารับราชการทหารกองประจำการแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยมีความสนใจสมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการ สามารถสมัครและเลือกหน่วยทหารที่ต้องการเป็นทหารกองประจำการ ได้จำนวน 571 หน่วย ตามที่ทางราชการเปิดรับสมัครทั่วประเทศ โดยไม่จำกัดภูมิลำเนาทหาร เอกสารหลักฐานในการสมัคร 1. ใบสำคัญแบบสด9 2. เฉพาะผู้ที่มีอายุ 22-29 ปีบริบูรณ์ ในปีพุทธศักราช 2566 ต้องมีหลักฐานดังนี้ 1. ใบรับรองผลการตรวจเลือกแบบสด43 2. ใบรับรองแพทย์ซึ่งออกโดยโรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบก กรณีที่ใบรับรองผลการตรวจเลือกแบบสด43 กำหนดเป็นคนจำพวกที่ 2 หรือคนจำพวกที่ 3 ครั้งที่ 3 หรือคนจำพวกที่ 4 3. บัตรประจำตัวประชาชน 4. สำเนาทะเบียนบ้านของตนเอง บิดาและมารดา 5. หลักฐานคุณวุฒิการศึกษา หนังสือรับรองคุณวุฒิการศึกษา หรือคุณวุฒิพิเศษ 6. หลักฐานอื่นๆ เช่น หนังสือการเปลี่ยนชื่อตัว ชื่อสกุล ห้วงการสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 29 มกราคม 2566 สมัครด้วยตนเองผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ต โดยให้กรอกข้อมูลในเว็บไซต์ rcm66.rta.mi.th และดำเนินการตามขั้นตอนของระบบ หรือสมัครด้วยตนเอง ณ หน่วยทหารที่อยู่ใกล้และสะดวก โดยจะมีเจ้าหน้าที่ของหน่วยทหารนั้นๆ ดำเนินการกรอกข้อมูลการสมัครให้ การส่งเข้ากองประจำการในผลัดที่ 1/66 ในวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ณ มณฑลทหารบกของหน่วยที่ผู้สมัครมีความประสงค์จะเข้ารับราชการ สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ ขอเชิญน้องๆทหารกองเกินสมัครเข้าเป็นทหาร มาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพ มาทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชน โดยกองทัพพร้อมที่จะสนับสนุนส่งเสริมผู้ที่เสียสละ มุ่งมั่นสู่การเป็นทหารอาชีพ และเดินไปจนถึงจุดมุ่งหมายในเส้นทางแห่งสุภาพบุรุษอย่างเต็มภาคภูมิ